สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกรายละเอียด patch ย่อยของ Year 6 Season 2 กันนะครับ เอายะผมเป็นลูกครึ่งยะคุณวัน ก็
แน่นอน
ในนี้ก็ขอสวัสดีแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ คุณวอนแมดดักเรนเจอร์หรือวอน R6 caster ของ Rainbow Six Thailand นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ก็วันนี้ผมกับคุณบอลนะครับ เราจะมาพูดถึงรายละเอียด patch Year 6 Season 2 อีกแล้วเหรอจุด2นะครับ ซึ่งอัปเดตไปได้ไม่นานนะเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมานี้นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละครหรือว่าการแก้บั๊กต่างๆ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ พูดถึง Operator Balancing นะครับ หรือการปรับ balance ของตัวละครนี้ก่อนเลยนะครับ ผมเริ่มที่ Alibi ก่อนนะครับ น่าสนใจนะ Alibi อย่างที่รู้กันนะครับ Alibi MX4 Storm นะครับ ปืนกลลั่นไวกระบอกนี้นะครับ ได้ scope มาใหม่นะ 1.5 นะครับ คุณวอนคิดยังไงกับตรงนี้ฮะ
ต้องบอกว่าน่าจะทำให้ Alibi pick rate แบบพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับ
ใช่ครับซึ่งผมกด
อัน
rank ไปนี่เจอแทบทุกตานะ อาจจะเป็นเพราะว่าลองของใหม่ก็เป็นไปได้นะ
คือถ้ามองกันลึกนิดหนึ่งวันนี้คุณบ๊วยจะอารมณ์แบบว่าหัวข้อไหนก็ขยี้เลยฮะใช่ป่ะ
ขยี้หมด เอาหมด
โอเค
ทุกเม็ด
เอางี้ คือถ้าเกิดสมมุติว่าจะพูดถึงแค่ตัวโอเปอเรเตอร์เนี่ย ต้องอย่าลืมนะ นอกจาก MX4 Storm อ่ะ มันมี 1.5 แล้วอ่ะ ไอ้ปืนลูกซอง slug ที่มันยิงได้เป็นแบบ Full Auto อย่าง ACS 12 อ่ะ มันก็มี scope คูณ 2 และได้รับ buff damage เพิ่ม
ใช่ครับ
แถมเจ้าตัวมี Impact คู่กับในส่วนของDeployment Shield ปืนเอง Bailiff ก็สามารถทำการเปิด hatch ได้ ทำ rotate ได้ คือไม่แปลกอะที่จะ pick rate เพิ่มขึ้นนั่นเองครับผม
นั่นเท่ากับว่า Alibi เก่งโคตรๆว่างั้นฮะ เสริมนิดหนึ่งนะครับ ลูกซอง slug ACS 12 เนี่ย ก็คือเพิ่ม damage จาก 59 เพิ่มเป็น 69 นะ ถือว่าแรงมากนะครับ
ใช่
2 นัดนี่น่าจะล้มนะ ถ้าระยะกลางๆนะครับ แต่ถามว่าจุดเด่นจริงๆของ patch นี้ของ Alibi ก็คือการได้รับ 1.5 ใน MX4 Storm นะครับ ซึ่งเรามาดูตัวเลขตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ damage อยู่ที่ 26 แต่ fire rate สูงถึง 950 ถือว่าสูงมากนะครับ เรื่องของ fire rate ทีเนี้ยผมจะไปเทียบกับโลนี่ของมอสซี่นะ อย่างที่รู้กันนะโลนี่ของมอสซี่อ่ะค่อนข้าง OP นะ คนก็หยิบมาเล่นเยอะนะครับ แต่ fire rate ต่างกันแค่ 30 นะครับ damage เท่ากันของมอสซี่เนี่ยอยู่ที่ 980 เยอะกว่าของ Alibi ไปแค่ 30 เท่านั้นเอง นั่นเท่ากับว่า MX4 Storm มันก็จะอารมณ์แบบโรนี่เลย ลั่นไวๆ แต่กระสุนจะเยอะกว่าด้วยนะครับ เพราะว่ามี 31 นัดนะครับ ซึ่งโรนี่มันมีแค่ 21 นัด ซึ่งจะเยอะกว่าไป 10 นัดนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมองว่า Alibi มันค่อนข้างเก่งมาก แต่ทีนี้ผมจะลงลึกรายละเอียดของเขาเรียกว่า pattern ปืนของ MX4 Storm นิดหนึ่ง คุณวอนคิดว่ามัน พอใส่ 1.5 แล้วมันคุมยากไหม
โอ้โห ใครได้ลองนะ คือ Angle Grip คู่กับ 1.5 ของ Alibi ไม่มีปัญหาแม้แต่นิดเดียวครับ เพราะว่าปืน pattern เนี่ยสะบัดซ้ายขวาก็จริงนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่มัน ดึงง่ายแล้วค่อนข้างบีมเนี่ย เรื่องปัญหาสะบัดซ้ายขวามันเป็นเรื่องรองไปเลยครับ
ยิ่งถ้าใส่ grip ตั้งก็จะแทบจะปัญหาหมดไปเลยก็ว่าได้นะเรื่อง
ถูก
recoil นะครับ นิ่งกริปนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ ช่วงนี้คนน่าหยิบเยอะแหละนะครับ เจอใน rank บ่อยๆเลย ต่อไปนะครับเป็น Frost นะครับ ก็คือโดนถอด scope 1.5 ออกจากปืน C1 นะครับ ซึ่งตรงนี้คิดว่าไงครับคุณวัน
การถอดออกไปแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นภาพสะท้อนครับว่าทางทีมรับเนี่ยมันจะมี choice ละทางเลือกละก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคิดว่าเฮ้ยฟรอสมาคู่ต่อสู้เขารู้ทันโล่เขาทำลายได้อยู่ดีหยิบ Alibi ไหม มีโล่เหมือนกันนะฮะมีในส่วนของทางด้าน gadget นะที่คอยที่จะเป็นตัวหลอกล่อนะครับผมยืนอย่างพริสมาเนี่ยมันจะเป็นคู่เปรียบเทียบเพราะว่าพอ 1.5 เอาออกจากฟรอสมันกลายเป็นว่าพลังทำลายล้างจากการที่ยิงแม่นแล้วตายง่ายเนี่ยของปืน C1 มันแทบจะลดทอนทันทีครับ ผู้เล่นเก๋าๆหรือ มืออาชีพ อาจจะไม่หยิบเป็นทางเลือกหลักละเป็นทางเลือกรองนะครับผมแล้วก็ไปหยิบตัวอื่นที่ปืนมันไว้ใจได้มากกว่าที่ C1 กำลังจะเป็นนั่นเองหรือเป็นอยู่แล้วตอนนี้ครับผม
ใช่ ใช่ แถมอาลีบายมีบาลิฟนะที่ก็เชื่อมซ้ายได้เหมือนกัน อารมณ์แบบลูกซองพกของฟอร์นั่นเองนะครับ
ถูกต้อง
แต่เอาจริงผมมองว่าฟอร์มันก็ถึงโดนถอด scope 1.5 ไปมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ ซึ่งตัวมันเน้น tap อยู่แล้วนะครับ แถมก็มีโล่มาให้เลือกด้วย ผมคิดว่าก็ไม่ได้ถือว่า nerf หรืออะไรนะ ก็แค่โดนถอด scope ที่ยิงไกลออกไปแค่นั้นเอง ซึ่ง holo มันก็ดูยิงง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะตัวปืนมันค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ว่าง่ายๆก็คือถ้าแบนมิล่าไปฟรอสก็ยังเป็น choice ที่ดีอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับ ตัวต่อไปนะครับ คือทาชันก้าครับ เรียกได้ว่า buff เลยก็ว่าได้นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าจุดเด่นของ
ถูกครับ
patch นี้ก็คือการเพิ่มในส่วนของกระสุนลูกปืนไฟนะครับ ของทาชันก้าจาก 10 นัด เพิ่มมาเป็น 14 นัดนะครับ แถม ยังเพิ่มเขาเรียกว่ารูกระสุนนะ คือแบบยิงใกล้ๆจะรูใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ใช่เลย
คือถ้าลงรายละเอียดก็คือถ้าไม่เกิน 5 เมตรอ่ะ ก็จะกว้าง 0.3 เรเดียนต่อนัดหนึ่ง ถ้า 5 เมตรขึ้น
ถูกต้อง
0.2 นะครับ โอเค
ครับผม
แล้วก็เสริมนิดนึงก็คือการเอาโล่มาแทนที่ของ proximity alarm ต่อไปนะครับ โอ้โห นี่เรียกว่าเป็นตัวพระเอกของ patch นี้เลยว่าได้นะคุณบอล
ครับผม
โซเฟียพระเอกของเรานั่นเองครับ ซึ่ง patch ก่อนเนี่ยผมเพิ่งพูดไปนะครับว่ามันเป็นลูกรัก GM แหมมา patch นี้ปุ๊บ patch ย่อยปุ๊บโดน nerf เลย ไอ้ปืนที่โดน nerf เนี่ยที่คนมันพูดถึงกันอย่างร้อนแรงเนี่ยใน โลกโซเชียลออนไลน์เนี่ยก็คือปืน M762 คุณวอน ผมให้คุณวอนขยายความให้หน่อย
ครับ M762 นะฮะ หลังจากที่ค้นคว้าวิจัยมานะครับผม ถ้าใครได้ลองกับมือก็จะรู้นะฮะว่าตั้งแต่นัดที่ 8 ไปก็สะบัดช่อแล้ว แต่ความเป็นจริงนะครับทั้งหมดทั้งมวลเลย มันดีดตั้งแต่นัดที่ 3 เป็นต้นไปแล้วนะครับผม โดยเฉพาะนอกจากแรงดีดที่เพิ่มขึ้น การสะบัดซ้ายขวาค่อนข้างที่จะรุนแรงมากขึ้น และเอนไปทางซ้ายหนักมากๆสำหรับ M762 กลายเป็นว่า วิธีการเล่นจากที่คุณเคยยิงแบบ free fire ค้าง เพื่อที่จะกดดันคู่ต่อสู้ แล้ว reload อย่างว่องไว แล้วกดดันต่อ คุณต้องเปลี่ยนครับ มายิงเป็นชุดแทน ซึ่งแล้วแต่คุณว่าอยากจะยิงเป็นทีละ 3 นัด 6 นัด 8 นัด 12 นัด แต่มันทำให้รูปแบบการเล่นของโซเฟียด้วยปืน M762 นั้นเปลี่ยนหน้ามือไปหลังมือไปเลยครับ ทันที
ผมมองว่าการ nerf แบบนี้ทำให้คนแทบจะเลิกหยิบ M762 ไปแบบ 95% อ่ะ ผมมองงั้น ซึ่งผมเป็นหนึ่งใน 95% ตรงนั้นนะ อันนี้ตัวเลขที่ผมคิดมาเองนะครับ ก็คือผมมองว่ามัน nerf จนแบบมันคุมปืนไม่ได้อะทุกคนนึกภาพไหมถ้าไม่ระยะใกล้จริงๆนะ ผมคุมไม่ได้เลย
ถามว่าน่าเกลียดเท่ากับ R4C ของ Ash ไหมไม่เท่า แต่ว่าเล่นยากขึ้นไหมยากขึ้น เพราะว่าคือปืนมันต้องการเวลาในการที่จะต้องขัดเกลาฝีมืออะเอาว่ากันง่ายๆนะครับ ดังนั้นเรา loadout ของปืนเปลี่ยนต้องมาใช้ในส่วนของ vertical ปลายปืนคุณก็ต้องเลือกว่าคุณอยากจะให้มันดีดน้อยลงหรือว่าสะบัดซ้ายขวาน้อยลงก็ต้องเลือกระหว่าง Flash Hider กับในส่วน compensator ไป มันทำให้ปืนอะ พอเล่นยากเสร็จปุ๊บมันมี choice รองอย่างนั้น LMG ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นทางออกที่ค่อนข้างง่าย ในตอนนี้ที่จะเล่นแบบประคับประคองไปก่อน แล้วก็ไปฝึกปืน M762 ตอนหลัง
ครับ M762 เนี่ย
นะ
ผมไปลองมาละในการใช้ vertical grip นะ ก็ยังดูคุมยากอยู่ ทีเนี้ยพูดถึงปืนรองหรือว่าอีกปืนหนึ่งของโซเฟียก็คือ LMGE นะครับ ถ้าเทียบตัวเลขเนี่ย มันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับกับ M762 นะ คือ fire rate ต่างกันนิดเดียวจริงๆ
ใช่
M762 เนี่ยมี fire rate ที่ 730 แต่ LMG 720 damage ก็ไม่ได้ต่างมาก M762 แรงกว่าก็จริงแต่แรงไปกว่าแค่ 4 M762 เนี่ย damage 45 นะครับ LMG damage 41 คือปืนมันแทบไม่ต่างกัน แต่ที่ต่างกันคืออะไรรู้ไหมฮะ LMG ไม่ดีดเท่า
ครับผม
M762 patch นี้ไง
ใช
คือมันนิ่ง่มากนะทุกคน คือถ้าเทียบใส่ vertical grip ทั้งคู่นะ LMGE ผมมองว่าคือมันน่าเล่นกว่า M762 ด้วยซ้ำอ่ะ มันแทบจะเหมือนกันอ่ะ ทุกคนนึกภาพไหม แต่จุดเด่นของมันจริงๆอ่ะ คือ LMGE มีกระสุนถึง 150 นัด
คือถ้าขยี้กันจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเอาแบบละเอียดเนี่ยความรู้สึกของหลายคนก็น่าจะดูออกว่าถ้าทำเป็น vertical ทั้งหมดแล้วเนี่ย ยังไง LMGE ข้อที่ต้องระวังก็คือ end of sight time ตอนดึงปืนขึ้นมันจะช้ากว่า M762 พอสมควร แล้วกระสุนเนี่ยต้องระวังนะ ถึงแม้ว่าในรังเพลิงจะมี 150 นัด และมีสำรอง 150 นัด แต่ถ้าเกิดคุณใช้เพลินจริงๆ มันหมดไวมาก และติดอีกอันนึงก็คือเรื่องของการ reload แต่ถ้าเกิดข้ามเรื่องของอุปสรรคแบบนี้แล้วคุณคุ้นชินลองนึกภาพสมัยตอนที่คุณเล่น Ash ที่ยังเป็น R4C ยังมี ACOG และยังมีในส่วนของ vertical grip อยู่ และปืนมันนิ่งมากตอนนั้นเนี่ย อารมณ์มันแบบเดียวกันกับในส่วนของทางด้าน LMGE ของโซเฟียณตอนนี้เลย ยังไงโซเฟียก็ไม่ตายสำหรับผมนะ แล้ว
ใช่
การถ้าคุณชินในเรื่องของคือเอาง่ายๆถ้าเกิดไปซ้อม MGE กับซ้อม M762 ผมบอกเลยว่าคุณไปซ้อมในส่วนของ LMGE มันจะมีผลมากกว่าไปซ้อม M762 แน่นอน ตอนนี้เลย
คือถ้าถามผมอะถ้าจะ nerf M762 ขนาดนี้มันต้อง nerf เบากว่านี้หน่อยนะครับ หรือถ้าจะ nerf ขนาดเนี้ยคุณเอาปืนนี้ออกไปเลย <laughs> ผมพูดอย่างนี้นะ แล้วใส่พวกลูกซองอะไรเข้ามาแทนนะ ผมคิดว่า M762 มันไม่ใช่ให้คนคุมปืนอะนึกภาพปะมันให้
อืม
M-bot คุมปืนป่ะวะ คือมันดีดเกินไปอะแต่ทีเนี้ยผมมาลงรายละเอียดเรื่องของ LMGE นิดหนึ่งนะครับ LMGE นะครับ อย่างที่บอกมี 150 นัด แต่ถ้าเราไม่ใช้เพลินจริงอะถ้าเราตั้งเป้ารอไว้นะครับ ปืนเนี้ยผมบอกเลยแม่ง OP มัน beam อยู่นะ คุณวอน
ใช่ใช่
เพราะว่า damage ไม่เบาๆนะ 41 เนี่ย
คือประเด็นก็คือว่า point ของ LMGE อ่ะพอตั้งปืนแล้วอ่ะคุณยิงอ่ะมันคือมันปีมันปืนมัน beam มากไงพอมันปืนมัน beam มากเสร็จปุ๊บอ่ะมันกลายเป็นว่าความยิงต่อเนื่องของทางด้านโซเฟียมันก็เพิ่มมากขึ้นแต่ กลับกันก็คือว่าเฮ้ยการที่เขา nerf ปืนหลัก ในส่วนของ AR ของ M762 เนี่ยมันทำให้ หน้าที่ของโซเฟียมันแอบเปลี่ยนนิดนึงนะคือจากที่เอามาเป็น full entry ทีเนี้ยโซเฟียจำเป็นจะต้องคิดดีๆครับก่อนจังหวะที่จะทำการไหลเข้าไปด้วยปืนหลักใหม่ของเขานะฮะคือปืนอย่าง LMGE ถูกต้องไหมเพราะว่าเฮ้ยมันไม่มี
ครับ
Anchor Grip แล้วไงจะเข้าไปแบบวิ่งไปเฟี้ยววิ่งไปแว้นใส่แล้วไปยิง
ก็ยากขึ้น
ง่ายๆแบบเดิมมันเปลี่ยนทำให้ตอนเนี้ยคนก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าหยิบโซเฟียหน้าที่หลักของเขาจริงๆแล้วเอามาใช้เพื่ออะไรกันแน่หรือจังหวะที่เราจะเข้าต้องทำแบบไหนถึงจะมีผลดีเพราะไม่งั้นเข้าไปอาจจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้อย่างนี้เป็นต้น
ครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่า M762 นะครับ คนน่าจะเลิกเล่นกันซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งผมมองว่าดีเลย ลองหัดเล่น LMGE นะ สำหรับใครที่เมนโซเฟียอย่าเพิ่งถอดใจนะฮะ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ M762 มันดีขนาดนี้ แค่เปลี่ยนปืนครับ คือตัวมันก็คล้ายๆเดิม มี Concussion กับระเบิด Impact เท่าเดิมนะครับ ก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะครับ ในตัวละครตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดถึง เรื่องของปืน อีก2กระบอกนะครับ มาเริ่มกันที่ลูกซองสลักของอาลีบายนะ หรือผมพูดไปแล้ววะ ในช่วงต้นคลิปก็คือลูกซองสลัก ACS 12 เนี่ย เพิ่ม damage จาก 59 เป็น 69 อ๋อ นี่พูดไปแล้วนะครับ ส่วนกระบอกต่อไปก็คือ
ใช่ แต่ จริงๆเราขยี้ตรงนี้ได้นะคุณบวยมีอีกตัวหนึ่งที่มันมีปืนนี้นะเมสโตไง
ได้ครับ แมสโซ ใช่แมโทร
เออ จริงแล้วมันจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมหนึ่งอันนะเพราะว่าเมสโตรเนี่ยคือหลายคนอยากจะเล่นเป็นแต่ว่า เล่นปืนเอดาแล้วเอลด้าแล้ว ใช้ holo แล้วไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าเกิดใช้ในส่วนของลูกซองสลักตัวเนี้ยที่เป็น full auto มี scope สองเออมือใหม่ก็สามารถที่เขาจะมีความมั่นใจในการกล้าเล่นมากขึ้นผมมองว่าการปรับแบบนี้
มีคูณ 2 ใช่ อืม
เมสโตรได้ประโยชน์เหมือนกันนะ
อาจจะทำให้ pick rate ของแมสโซเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็รวมถึงปืนกระบอกนี้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปนะครับเป็นปืน TCSG 12 หรือว่าลูกซองของโกโยแล้วก็คายอันนี้ก็เพิ่ม damage มาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จาก 57 เป็น 63 แต่ผมพูดถึงตัวปืนตัวนี้หน่อย ผมมองว่าอย่างนี้ ผมว่าตัวปืนอ่ะมันกระสุนน้อยไปหน่อยไหมคุณวอน
ตัวปืน TCS 42 เออ เออจริงๆแล้วเรื่องของกระสุนคือเอาจริงๆเนี่ยเขาไม่อยากให้เอาปืนนี้มา set site เอาจริงๆนะ
อืม
เขาเลยไม่ยอมที่จะปรับปืนนี้กลับมาให้มีกระสุนเยอะกว่าเหมือนเดิมเท่าเหมือนกับที่เคยเป็น แต่ว่าที่เขาเพิ่ม damage มาแบบเนี้ยคือเขามองว่าอยากจะให้คนหันมาใช้ปืนนี้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างคาอิดเองที่มีปืนนี้ หรือจะเป็นในส่วนของโกโยที่มีปืนในส่วนของลูกซองล้านเมตรตัวนี้เนี่ยเขาเลือกหยิบเวกเตอร์ดีกว่าปะเขาเลือกหยิบในส่วนของอาร์คดีกว่าไหมถูกต้องปะ
ครับ
เออดังนั้นการปรับ damage ตรงเนี้ยมันเป็นการแรงจูงใจให้ในส่วนของทีมอย่างคนที่เล่นเกมนี้มานาน เขากลับมาใช้ปืนนี้เป็นหลักแล้วก็มาช่วยทีมสามารถที่จะมีผลพลอยได้คืออะไรผลพลอยได้นะผมจะขอเรียกว่าผลพลอยได้นะไม่ใช่หน้าที่หลักมันนะ
ครับ
คือช่วย set site ได้ดีขึ้นหรือทำ line of sight ได้ง่ายขึ้นให้กับในส่วนของทีมรับที่มีแผนมาสำหรับในส่วนของการใช้ปืนนี้เป็นหลักแล้วนั่นเองครับผม
อืม ใช่ครับ
อืม
งั้นเท่ากับว่าถามว่าปรับเนี้ยคนจะหยิบเยอะขึ้นไหมผมมองว่าก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่ได้ทำให้ว่าคนจะสนใจหยิบลูกซองนี้มากขึ้นนะ
ผมมองว่าผู้เล่นเก่าที่เคยเป็น main อย่างโกโยอย่างในส่วนของคาอิดเองที่เคยเล่นmain ในส่วนของ TCSG 12 มาก่อนเนี่ยเขากลับมาหยิบแน่นอนเพราะว่า damage อะจากที่ระยะกลางระยะไกลอะยิง3นัดตายอะตอนเนี้ยบางช็อตบางจังหวะสามารถทำให้เหลือแค่2นัดตายแล้ว
อืม อืม
meta ปัจจุบันเนี่ยถ้าย้อนกลับไปคือเกราะ2กับเกราะ1มันเป็น meta หลักของณปัจจุบันเกราะ 3ที่หยิบมาค่อนข้างน้อยดังนั้นเคสที่ต้องใช้
ครับ
TCSG 12 ยิงถึง 3-4 นัดตายเนี่ยมันน้อยลงไง
อืมอืมถ้า
ดังนั้นการเพิ่ม damage มันแค่นิดเดียวตรงเนี้ยมันทำให้ ปืนเนี่ยมันยิงง่ายขึ้นการฆ่าง่ายขึ้น
เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะฆ่าง่ายขึ้นด้วย
ใช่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 ถูกต้อง
อ๋อโอเคครับ
ผม ผมมองเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณไม่ใช่
อืมอืม
main ปืนนี้นะ ก็อย่าเพิ่งไปแตะมันแต่ถ้าอยากฝึกก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
คือจะบอกว่าฝั่งบุกเนี่ยคนก็แทบจะไม่หยิบเกราะสามจริงๆเหมือนที่คุณบอลพูดนะฮะเพราะงั้นปืนตัวเนี้ยเอาจริงถ้าระยะกลางจริงสองนัดน่าจะล้มนะเผลอๆถึงตายนะครับ
ใช่แล้ว
ระยะใกล้นี่คือล้มแน่สองนัด
ล้มแน่นอนถูกต้อง
โอเคผมว่าอาจจะถูกก็ได้ที่คนที่เป็นเมนเก่าเนี่ยอาจจะเลือกใช้ตัวลูกซองตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป หัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งน่าสนใจมากตรงนี้คุณวอน นะ ก็คือการเพิ่ม
ว่าไงฮะ
map ฟาเวล่าเข้ามาใน rank เนี่ย กับ unranked เนี่ย
ไม่คือผมขอเล่าแบบ
อันนี้เราต้องคุยกันยาวหน่อย
อันนี้ที่มาที่ไปก่อนได้ปะคือมันมาเคสมาประมาณเมื่อเดือนที่แล้ว Twitter ของฝั่งRainbow
อือฮึ
Six ยุโรปเขามีทวิตออกมาแล้วบอกว่าเอ้ยฟาเวล่ามาแน่นอนคือผมก็งงว่าตอนนั้นน่ะมันคือมีมหรือเปล่านะครับผม
คิดว่าโจ๊กเหรอ
แล้วมัน คิดว่าโจ๊กคิดว่าแบบเอ้ย
คิดว่า ครับ
เลย April Fool Day มาแล้วยังจะเล่นโจ๊กอยู่อีกเหรอวะแต่มัน Official นะเว้ยผมก็งงเว้ยแล้วสุดท้ายมันมาจริงๆครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้า
ยังจะเล่น
Twitter นั้นก็คือประมาณเมื่อต้นปีนี้ที่ผ่านมาเขามีเขียนเป็นแบบ แผนกำหนดการเลยนะว่าฟาเวล่าจะเข้าใน rank จริงๆโอ้โหคือแบบAmazing ครับผมบอกเลย
คือ
ประหลาดใจ
เอาจริงผมต้องบอกว่าผม Amazing แล้วก็ค่อนข้างที่จะขุ่นเคืองในใจผมเป็นอย่างมาก คือเอาตรงนะ ผมไปสัมผัสมาละนะครับ จากการอัพแผนมา4วันเนี่ย ผมไปลองเล่นมาแล้ว ผมรู้สึกว่ามัน คือมันก็ยังคงเป็นฟาเวล่าที่แบบนัวเนียนึกภาพไหม ที่หลบมันค่อนข้างเยอะแล้วมันทำให้
ถูกต้อง
ผมไม่รู้ดิผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กับการที่ฟาเวล่าเข้าแรง
คืออาจจะพูดถ้าผมพูดตรงๆอาจจะแรงไปหน่อยก็คือด่านเนี้ยมันโง่ไหมโง่แต่ถ้าคุณบ๊วยได้ลงรายละเอียดจริงๆนะครับผมของด่านเนี้ยมันสนุกมากด้วยความโง่ของมันคือ
อือฮึ <laughs>
มันคือความคือมันคือด่าน rank กับ unranked ที่โง่แต่สนุกอ่ะคือมันสนุกกว่า Skyscraper แน่นอนผมรับประกันเลยเพราะ Skyscraper มันจะมี
อืม
pattern ในการ repel ในการตีที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนหรือจังหวะลักไก่ที่แน่นอนของมันอยู่แต่ฟาเวล่าเนี่ย
อืม ใช่
คือพอ call out ปุ๊บปึ้ม จบเลยอ้าว แล้วไงต่อนึกออกปะคือ
เดาทางไม่ได้
มันจังหวะแบบเนี้ยใช่คือจังหวะแบบเนี้ยมันเยอะมากแล้วการ flank ตัวละครของหนึ่งคนของจังหวะทีมรับหรือทีมบุกก็ตามทีที่เข้ามาจุดทีเผลอเนี่ยมันพลิกเกมได้ทันทีแม้ว่าคุณจะทำได้ดีแค่ไหนแต่ถ้าไอคนเนี้ยมันเข้ามาจี้จุดอ่อนแล้วไถได้หมด สิ่งที่คุณทำมาทุกอย่างพังเลย
พังเลย
เออจริงจริงๆฮะ
Oh my god
นะก็จะให้ผมขยี้จุดไหนเพิ่มไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณบ๊วยเปิดแผนที่เพิ่มเนี่ยผม ขออนุญาตแบบ
นี
พูด่
คือผมต้องพูดอย่างนี้ คุณวอน ถ้าใครอยากที่จะลงลึกรายละเอียดตรงนี้นะครับ ผมโปรโมทให้คุณวอนเลย ไปเยี่ยมชมที่ช่องวอนอาร์ซีครับทำแบบ โอ้โห ละเอียดมากนะ เป็นชั่วโมงนะ ผมดูนะ
เอาเป็นชั่วโมงเหรอเพิ่งรู้
คลิปสำหรับ ฟาเวล่านะครับ มันก็ไม่ขนาดนั้นผมพูดถึงว่าคลิปมันก็ค่อนข้างยาว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ยาวจริง
สามารถไป
เออ
ศึกษารายละเอียดด่านฟาเวล่าได้ที่ช่องวอนอาร์ซิกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ทางขวาบนของจอไว้ให้นะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ตรงนี้มันน่าจะเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ มีการเพิ่มเขาเรียกว่าระบบเกมนิดนึงนะครับ ก็คือการเราสามารถที่จะ report ผู้เล่นตอนที่เราดู replay ได้นะครับ คือบางที เราไม่ได้สงสัยไงนึกภาพไหมว่าคนนี้มัน hack จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราต้องไปดู replay ก่อนงี้ใช่ไหมอ้าวแต่พอมาดู replay ว่าเอ้าไอ้เชี่ยนี่แม่ง
ใช่ใช่
hack นี่ว่า report ไม่ได้นะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง patch นี้นะครับเพิ่มระบบ report ตอนที่เราดู replay ได้นั่นเองนะครับอาจจะแก้ปัญหาเรื่อง hack ได้เยอะขึ้นอยู่นะครับบางทีเราสงสัยไงเราก็อยากให้ hack มันโดนแบนไวๆถูกต้องไหม
ผมกำลังคิดว่าคุณบ๊วยจริงๆคุณบ๊วยเจอพวก hack เยอะจริงๆคุณบ๊วยทำซีรีส์มานั่งจับผิดกันก็ได้นะเว้ยเหมือนกับแบบมานั่งพิพากษา
<laughs> นั่นจะผิด โอ้ย
ปัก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 ศาลที่เคารพวันนี้เราจะมา
โอ้ คือ
นำเสนอนะ
ผมจะบอกว่ามันพีคกว่านั้นดิคุณวอน
อ่ะฮะ
คือแม่งเป็นน้องผมอะแล้วแบบเจอผมในแรงอะแล้วแม่งเปิดแฮกใส่ผมอะ
อืม เฮ้ยเกินไป
แต่คือผมไม่ได้ออกมา explosion เหมือนที่คุณวอนพูดเฉยๆอันนี้คือแม่งพีคกว่า
อ่า เออ
คือแบบคือผมช็อกนะตอนที่ผมดู replay นะครับซึ่งก็โอ้โห
เออ
ผมไม่อยากลงรายละเอียดเยอะกว่านี้แต่ขอพูดตรงนี้เลยกันก็
เจ็บใจอ่ะเออเจ็บใจอ่ะ
อย่าไปเล่นนะครับขอร้อง
เออแม่คนกันเองด้วยนะประเด็นคือทำไมแบบเป็นอย่างนี้นะ
นะครับ คือนั่นแหละคนกันเองโอ้โห
เออ เขาเห็นเป็นเรื่องสนุกไงแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำไงมันคือเป็นเรื่องที่ผิดอยู่แล้วไงเออ cheating อ่ะก็คือ cheating อ่ะเนาะ
ก็คือการเอาเปรียบคนอื่นอะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ผิดนะครับอย่าไปใช้นะครับเอา
อืมตามนั้นนะฮะ
หรือจะให้พูดแรงๆก็คือขอโทษนะฮะมีแต่พวก loser ที่ใช้นะครับ
<laughs> เออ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 เจ็บดูเจ็บใจกว่าคำว่าชั่วช้าเลวทรามเออเออดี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 เออคนขี้แพ้นะตามนั้นตามนั้น
ครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียด patch อื่นๆนะส่วนมากมันจะเป็นการแก้บั๊กนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เป็นระยะระยะนะครับหลังจากนี้นะครับก็คุณวอนมีอะไรเสริมอีกไหมฮะสำหรับ patch ย่อย patch นี้ครับ
จริงๆเสริมมุมของทาชังก้าอีกนิดนึงนะครับผมย้อนกลับไปหน่อยนะฮะคือทาชังก้าจริงๆเนี่ย
ครับ
point ตอนนี้สำหรับหลายท่านนะถ้าเกิดสมมติคิดว่าเล่น smoke แล้วมันยากเย็นแสนเข็ญคุณลองมาเป็นทาชังก้าก็ได้นะหน้าที่เดียวกัน แล้วชูมิงก้าที่มันเพิ่มมา4เม็ดเนี่ยผมบอกเลยนะว่าสามารถใช้ตั้งแต่ต้นเกมจนถึงท้ายเกมได้ทันที มันกลายเป็นว่า set site ได้ area deny คุมโซนได้มีโล่ค้ำจุนได้นะครับผม
อืม
แถมตัวยังตายยากอีกต่างหากรับรองว่าเอามาข่มขวัญได้ดีพอสมควรหรือ beyond กว่านั้นจับจับสุดเลยขออนุญาตใช้คำเก่าอย่างคำว่าจับ
ครับ
ก็คือหยิบ smoke มาเลยฮะแล้วเป็น smoke ปืนกลครับผมแล้วคุณคู่กับในส่วนของทางด้าน ทาชังก้าครับ โอ้โหกลายเป็นว่า smoke กับในส่วนของชูมิงก้าคุมโซนในส่วนของ
โอ้
site แบบหนาแน่นจัดๆนะฮะ
ใช่ คือถ้าสมมติว่ามี2ตัวนี้จริงๆแล้วเรารู้จุดศัตรูนะครับ
ใช่ครับ
แล้วปา gadget ไป2อันนึกสภาพนะฮะ
ใช่ครับ
เดินเข้าคือตายนะครับทั้งสูตรแก๊สพิษแล้วเหยียบไฟเนี่ยตายแน่นอนนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็น่ตัวปิดพื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะ
ใช
น่าสนใจครับตรงนี้
อืม นะก็ฝากทาชังก้า meta นี้ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจผมมองว่าตอนนี้ถึงจุดที่คุณคู่ควรกับการเอามาใช้แล้ว
<laughs>
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติทำ rotation จากเมื่อก่อนใช้ประมาณ10กว่านัดตอนเนี้ยเมื่อ คืนแล้วก็มะรืนก่อนผมซ้อมในการทำ rotation ของทาชังก้าเนี่ย มันใช้เหลือเพียงแค่ประมาณ 9 ถึง 12 นัด ก็คือเคลียร์แล้ว แต่ถ้าเกิดคนเก่งๆ ผมเห็นบางคนใช้แค่ 7 หรือ 8 9 นัดไม่เกินนี้เลย
ครับ
rotation มาทันที
หรือถ้าจะให้พูดถึงอ่ะ จริงๆมันมี choice อีกหนึ่ง choice นะครับสำหรับทาชันก้านะครับ
อือฮึ
นั่นก็คือปืนกลอย่างปืน SMG นะครับ VSN นะครับ 9x19 VSN นะครับ
ใช่
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่ OP นะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟต่อจริงๆอ่ะ เรายิงไม่กี่นัดก็ไว้ปิดเกมก็ได้ แถมตัวปืนมันไม่ได้ลั่นช้าเหมือน DP 27 นะครับ
ใช่
คือมันก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับสำหรับการเล่นทาชันก้า
ถูกแล้วคุณถ้าคุณกลัวเรื่อง set sight ก็ให้ตัวอื่นเซตไปนะฮะทาชังก้าก็จะมายิงก็จะมาเผาก็ว่างั้นไปนะ
ใช่ โอ้โห ผมว่า OP อยู่นะ เอาจริงอ่ะ ถือว่าเก่งนะครับ
ถูก ครับผม
แถมตัวค่อนข้างถึกด้วยนะครับ โอเค คุณวอนไม่มีอะไรเสริมมาเนาะ
อืมหมดแล้วฮะ
โอเค
หมดแล้วฮะ
ก็เป็น patch สั้นๆนะครับ Year 6 Season 2 เพื่อนๆคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากช่องคุณวอนไว้นะครับ Twitch Mad Duck Ranger นะครับ ซึ่งจะมีทัวร์การแข่งขันในเร็วๆนี้นะครับ สามารถติดตามได้ทั้งที่เพจผมแล้วก็เพจ Mad Duck Ranger นะครับ รายละเอียดการแข่งขันนะครับ แล้วก็ฝาก YouTube คุณวอนนะครับสำหรับใครที่ชอบนั่งฟังข้อมูลแบบเพลินๆนะ แต่ระวังหลับนะครับ เพราะว่าน้ำเสียงคุณวอนนี่คือแบบนะ ชวนให้หลับจริงนะครับ
หลับจริงครับอย่าหาว่าไม่เตือนฮะ
ใช่ฮะ ไปเจอกันได้ที่ YouTube วอน R6 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Yeah.
โอเค <laughs> เจอกันครับผม
Break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.